สวัสดีค่ะทุกคนของขวัญนะคะ ก็วันนี้ขวัญก็จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องม้วนผมที่ขวัญกำลังแบบชอบมากตอนนี้เลยนะคะ คือเรียกได้ว่ามันเป็นลูกรักของขวัญเลยวันไหนที่ขวัญแบบคิดอะไรไม่ออกจะทำผมแบบทำง่ายๆใช้แบบเน้นเร็วนะคะ แล้วก็ผมสวยด้วยนะคะ นั่นก็คือเครื่องนี้เลยนี่ MADAMI นะคะ Wet to Dry นะคะ ก็ภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้แบบครบเลยนะนี่ในกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบหวีนะคะ หวีเป็นสีเดียวกับเครื่องเลย แล้วเครื่องก็มีแบบมีสีชมพูมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีกิฟที่ขวัญชอบมากเพราะมันดีมากทุกคน มันกิฟแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันงอเข้าได้เห็นป่ะแล้วมันจะแบบรับกับผมเราอะแล้วมันติดได้แบบดีมากเลยเขาให้มา2ตัวนะคะ แล้วก็จะมีไอแผ่นกันความร้อนนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ก็จะแปะเข้าไปอย่างนี้ แป๊บนึงอ่ะแปะเข้าไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมโอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเป็นหน้าจอของเขานะคะ ปรับอุณหภูมิได้ถึง 230 องศา ซึ่งขวัญเลือกไว้นะคะ ก็มันจะมีปุ่มตัวนี้เขาเรียกว่าปุ่ม R นะคะ พอกด1ครั้งใช่ไหม เครื่องม้วนผมก็จะหมุนไปทางขวานะคะ พอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะหายไป ก็คือเครื่องก็จะไม่หมุนนะคะ โดยกดอีกครั้งหนึ่งก็จะไปทาง L นะคะ ก็คือ left ก็คือหมุนไปทางซ้ายนั่นเอง ซึ่งปกติขวัญจะตั้งให้มันหมุนไปทางซ้ายนะคะสำหรับหมุนเข้าอ่ะไม่รู้ดิขวัญรู้สึกว่าแบบหมุนขวาแล้วแบบมันไม่ค่อยสวยก็เลยหมุนเข้าก็เลยหมุนไปทางซ้ายแทนนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำผมงุ้มเข้าสวยๆอะนะ ก็คือตั้งแกนขนานกับพื้นอย่างนี้นะคะ หันด้านหวีออก ด้านที่เป็นหวีออกนอกตัวเราทั้งสองฝั่ง พอเราทำข้างนี้ก็เอาหวีด้านออกด้านนี้ทำข้างนี้หวีออกด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผมช่อเล็กๆขวัญตั้งไว้ที่ L หรือยังเนี่ย โอเค L แล้วนะคะ หมุนเครื่องมา แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องหมุน แล้วเราก็ ค่อยๆลงมาจับแกนขนานกับพื้นนะ นี่ก็จะได้ลอนแบบนี้ง่ายมาก แล้วมันจะแบบขึ้นเงาทุกคน มันเงาสวยมาก อ่ะแล้วเราก็ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำทีละช่อนะคะ จนเสร็จ มันจับแบบช่อหนาๆอย่างนี้ได้ด้วยนะ เห็นไหมมันก็จะงุ้มสวยๆพองๆนะคะ เหมือนเราแบบไดฟาร่าอะไรอย่างนี้ ปั๊บ มันจะแบบลอนใหญ่ๆนะคะ ดูสวยเหมือนไดมา เห็นไหมคะ ทีนี้พอเราม้วนปลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ผมลีบนะ เราสามารถใช้เครื่องนี้ทำให้โคนมันยกขึ้นไปแล้วผมจะดูได้แบบจะได้ดูพองๆนะคะ วิธีการทำก็ ง่ายมากนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆ พยายามยกโคนขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากลง เห็นไหมโคนฝั่งนี้ก็จะดูพองกว่าฝั่งนี้เห็นไหมเราจะดูแบบเฮ้ยเป็นคนผมหนาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้นะคะ work มาก ทำไป โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับทรงผมนี้เลย งุ้มปลายแบบพองๆสวยมาก คือแบบน่ารักแบบเกาหลีสุดๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจเครื่อง MADAMI ตัวนี้นะคะ Wet to Dry นะคะ ก็คือใช้ตอนผมหมาดได้ แล้วก็ตอนผมแห้งจะได้แบบ ลอนฟุ้งๆแบบนี้เลย คือแบบสวยมากจริงๆ แล้วขวัญชอบลอนแบบนี้มาก เพราะว่าแบบมันจะดูแบบเหมือนแบบผมเราอะเหมือนไดอะมันจะไม่เหมือนเราใช้แกนม้วนนะคะ ซึ่งมันแบบมันพองสวยนะคะ ก็ราคารู้สึกจะแบบ1,000 กว่าบาทเองมั้งเดี๋ยวขวัญจะทิ้งแฟนเพจไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็ไปลอง search ดูนะว่าแบบเขามี Product หลายตัวมาก แล้วก็อันนี้ Wet to Dry ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขวัญแบบ confirm เลยว่าดีจริงๆ ไม่กองแกงนะคะ แล้วคุณภาพดีมาก ไม่ทำให้ผมเสีย แล้วก็แบบผมเงาสวยมากๆเลยนะคะ ก็ไปลองดูกันเนาะ วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย